ก็ว่าฉาพี่ เฮ้ยปืนปืนพิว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 
เฮ้ย
Life would be dream if I can bet you be in paradise.
ขอดีขอดีมา
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะใคร
ไอ้อาตาย ไม่
เฮ้ยเต้เต้เต้นี่นี่นี่ ไปฟัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
ทำไมไม่ทำทางเรานะ อุ้ย นี่โคตรจะเลวร้ายเลยไม่ใช่เรื่อง เชี่ยทางตันเลยสัส
โอ้โหเฮียตันจริง
เฮ้ย
มีอีกตัวเหรอ
เฮ้ย โอ้โห
อุ้ย
เย็ดแม่
เฮียกูวางของแล้วว่ะกูต้องวิ่งก่อนไปเฮีย
ตรงไป ตรงไปตรงไป
อ้า
ตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ผมผม
สวย
กูต้องมาเก็บของอะของมีอยู่กับไอ้เฮียหุ่นอะ โอ้ชิต
เฮ้ยปล่อยมาได้เต้หกสิบบาทเองปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะเดี๋ยวตาย
โอเคโอเคโอเคหกสิบบาทก็ได้วะก็ได้วะหกสิบบาทนะมันหกสิบบาทค่ากินข้าวเราเลยด้วย
เราต้อง ไม่รู้อะไรนะ
เฮ้ยถอยมาถอยมา
ไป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 ลุยลุยลุย
วิ่งทำวิ่งออกมาวิ่งออกมา
ไปไปไปลุยลุย
นี่ไงถอย
โอ้ย
โอ้โห เฮ้ย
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 มันมีสองตัว
เว้ยเว้ย
กูกูมองตัวซ้ายให้อยู่กูมองตัวซ้ายให้อยู่ไอ้หุ่นอะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย ไม่ใครตาย โดนสาม
Hell no
ตาย
เออสลาม
หันซ้ายเลยหันซ้ายเลยเต้ โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันจะพุ่งมาหากูแล้วมันจะพุ่งมาหากูแล้ว
มันอยู่ไหนแล้ว
อาร์ตกระโดดไปเลยอาร์ตเดี๋ยวกูล่อสลามไม่อยู่
ไม่ได้น้อง
จะให้กูหันซ้ายสุดหรือเปล่าหรือว่าอะไร
เออซ้ายสุดเลยให้ไม่เห็นมันเลย
ไม่เห็นสองตัวเลยใช่ไหม
เออ
โอ้
โอ้
รออยู่เอางี้ไอ้เต้ถอยมาเต้ถอยมาเลยถอยมาเลยวิ่งถอยมาวิ่งถอยมา ถอยมาขึ้นบันไดมาเอ้า โอ้ตัวใหญ่มาก
นี่สลามมันสลามแม่งแรงชิบหายเลย
เขาไปดักทางไหนวะเฮ้ย
อ๋อเรียบร้อย
ดีตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหไอ้อาร์ตโคตรจะตายเลยไม่ใช่เรื่องไง
มึงตายเหอะ
ไอ้เหี้ยตายเหอะไอ้สัตว์เจออย่างเงี้ย
ตายเหอะ
กูว่าศพไอ้เจมันก็น่าจะได้อยู่นะเว้ย
ไม่ได้
หมาย
เว้ย
นะเฮีย
หมายความว่าไงวะ
ศพไอ้เจพอดีเลยนะเว้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเลยอาร์ต
พอดี
เอาเนี่ยกูเจอพอดีเลยเนี่ย
เนี่ยเลยเว้ย
เอาไม่ทันแล้ว
เฮ้ยจังหวะนี้แหละมันไม่มีเออ
อ๋อโอเค
เราต้องปิดก่อนไหมมองไม่เห็นเหี้ยเลย ใช่ใช่ตรงนี้ปะวะ
ว่าใช่เว้ย แต่มันอยู่สักที่นึงแหละ ไปไหนวะ
ไหนวะวาวอะ หรือว่าเราช่างแม่งแล้วโดดข้ามเลย
ไม่ได้เต้เราไม่เห็นเหี้ยเลยว่ามันอะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
ไหนวะไอ้เหี้ยเหี้ยวาวบักปะเนี่ยมันอยู่ไหนวะ
ชิเจกูว่าเราโดดข้ามเดี๋ยวปะ ช่างแม่งแล้ว
เออช่างแม่งกระโดดข้ามแม่งไง
เฮ้ยโขมยืมไว้ยืมไว้กูตามโดดข้าม โอ้ยโขมไปไปขึ้นไปเลย
ผมมาก
โอ้ยไอ้เจกูมี shovel ไอ้เจ เจ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ เจ เจ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยของอยู่ไหนมีอะไรทุบปะ อ้า อ้า
เต้กูมาช่วยมึงแล้ว
เออ
เอางั้นงั้นตามกูมางั้นตามกูมา
เอ้ยอาร์มมีไฟฉายส่วนตัวแล้ววะ
ไป
เฮ้ยไฟฉายจริงผมมาก
แต่ต้องรีบเดินเลยต้องรีบเดินเลยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้
ไอ้ฮะ
อ้า อ้าอ้า
ผมผมผม
บึบล็อกชัวร์เลย
โอ๊ย ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะ มึงวิ่งกีฬาสีเกี่ยววะ
กูไม่เคยมาทางนี้เลยนะ
โอเคโอเคโอเค
เออไม่เป็นไร เราเรามาหาของ
รู้เรื่อง
ฮัลโหลพี่
เสียงที่อะไรวะ
เอาวะเอาวะเยอะไฟฉายวะ เยอะไฟฉายมันตึงอยู่นะ
ว่า
เฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยเลิกกดดี
ที่ตอนนี้ไม่มีบันไดรองด้วยเหรอเพิ่งรู้
ใช่ใช่ใช่
ผมมาก
พี่พี่ฟุกก็พามาพากูมาอยู่ เนี่ยเราขึ้นข้างบนนี้แล้วเราก็เลี้ยวขวาไอ้ทางขวาเนี่ย
ชื่อเราจำแมปได้หมดแล้วอะเต้
ตามมาปุ๊บโดดมาวิ่งมาปุ๊บ double jump ในตรงนี้
ผมว่าผมว่า
ฮะ ดูตา
เฮ้ยเฮ้ย เต้เต้นี่ไปแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวมึงเข้าไปข้างในนะแล้วเดี๋ยวกูตามเข้าไปที่หลังเดี๋ยวกูตามเสียงตรงนี้นะ
ไอ้เจไอ้เจเดี๋ยวกูจะกดดอกยาแล้วพวกมึงวิ่งมาข้างล่างเลยนะ
ฮะมันมันหมามันอยู่ใน
กูจะกดดอกยาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ลงมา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 
ลงไม่ได้พีท
ได้วะมันได้วะมันได้ทำไมจะได้วะ
ลงไม่ได้พีทเอ้ยเอ้ยได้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 
พี่มือ
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
เฮ้ยโขมโขม
เร็วมาก
คือกูอะไปฉี่มาแล้วกูก็แค่กลับมานั่งบนโต๊ะแล้วก็บอกว่ากลับมาแล้ว
ร้อยเก้าเจ็ด
กูตาย
ไหนวะกูไม่เห็น
นี่
Holy shit โอ้ย โอ้ยมันโอ้ย
ไอพีท ข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตอนนั้นกูหาไปแล้วน่ะมีระเบิดครับปะ ไอพีท
มันล็อกด้วยโอ้ย เอาไอ้เต้เต้เต้มึงรีบกลับไปที่ยานแล้วบอกให้พี่ฟุกอะ แก้กับดักอะไรให้กูเต้ตอนนี้นี่ของมึงถึงแล้วกูจะรู้ว่ามึงถึงแล้วนะ
เฮ้ย ฮัลโหลพี่พี่กดปิดระเบิดให้พีทอะพี่
พี่มันออกมาแล้ว
เอา เวลาไอ้อาร์มันอยู่ข้างหน้าเราอาร์ตอาร์ตอาร์ตอยู่หน้าประตูเลยมั้ย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าจริงข้างหน้าจริงข้างหน้าจริง
เฮ้ยมันมาแล้วอาร์ตอาร์ตอาร์ต
อ้า
ไอ้เต้ตายจริง
มา
เฮ้ย
สารเลว
เฮ้ยอาร์ต มันมาอาร์ต
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างหลังกูอาร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เฮ้ยอาร์ตมันอยู่ข้างหน้า
ไอ้เหี้ย
Holy shit เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Jesus
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งล่อเข้าจากทางนู้นนะโอเคปะ
ได้แล้วพอถ้าเกิด
ไม่ไม่ไอไอไอคนที่จะถืออ่ะไปไปเดินรอข้างหลังเลยแล้วเดินเดินตรงไปอย่างเดียววิ่งตรงไปอย่างเดียว ยังไงก็ได้เอาเลย
มันต้อง มันต้องวางก่อนได้ปะถ้าเกิดแบบโดนต่อยอะ
โอเค เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอพีท
อย่าอย่าวิ่งเข้ายานอย่าวิ่งเข้ายานไอพิษ มานี่ไออาร์ตวิ่งมานี่วิ่งมานี่อาร์ต
ไอ้เชี่ยมันมืดจังอ่ะ
กูอยู่ไหนอะ
กูอยู่เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
อะไรกันกัน
ไปทางตันเหรอเอ้ยมีอีก
เฮ้ยตีตีมันห้าทีห้าทีห้าที
เฮ้ย
มาผมเองผมเองผมเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ ไม
มันตีไม่โดน
่
เฮ้ยมันตามใครอะมันตามใครอะอ่ะ
เฮ้ยไอ
เฮ้ย โอ้ hell no
เร็วแล้ว
เก็บของ เฮียมันควรจะ จี จี เลยไม่ใช่เหรอวะ
เรียบร้อยมันแทะหัวแล้วจะแทะหัวแล้ว
ดูไอ้นกเลวดิดิ เฮียใครจะปิดไมค์ทันวะเฮ้ยเฮ้ยมันสู้กันเว้ย
มันสู้กันจริง
ไอ้กากอยกับไอ้เสือมันสู้กันไหมอาร์ต
เอ้าไอ้เหี้ยมันสู้กันเฉยเลย
เดี๋ยวสู้อ่ะ
เอ้า
เอ้า เอ้า
แล้วมันโดนกัดได้ยังไงอะ
ทำไมอ่ะมาจากไหนอ่ะ
ไม่มึงมึงล่อมึงล่อเดี๋ยวกูหยิบ
เฮ้ยตอนนี้คือกูรอดแล้วไม่ได้แล้วเพื่อนกูตัวกูตัวแดงแล้ว
ถ้ามันเดินขึ้นบน
ข้างบนนี่แหละข้างบนนี่แหละข้างบนนี่แหละ ปิดแต่ไม่เหี้ย เอาละตรงนี้แหละยาก
เราก็ตรง
หุ่นหุ่นหุ่นพิษพิษหุ่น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 มอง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 
ไม่ไม่ยากไม่ยากฟังอุ้ย เชี่ยเอ้ย
ตามกูมา
รับทราบ กูมองอยู่กูมองอยู่ นภัสมึงอยู่ไหนอะตอนนี้มึงมองมันอยู่ปะ เฮ้ย
ทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเค
โอเคโอเคกูจะบอกว่ามีตัวโรคจิตนะเว้ยมัน กูเห็นมันแวบๆว่า
ทำกูทำกู ลงมาลงมาลงมาเลย
ไอพีมันสื่อสารมาบอกว่ามีไททันเว้ย
โอเค แล้วไททันคืออะไร
ตรงนี้ตามตรงนี้ตามเราเคลียร์เราเคลียร์แล้วตรงนี้เราเคลียร์แล้ว
โอเคตามตามตาม เฮ้ยพิษ
เฮ้ย
ขอม ระวังพึ่งนะพัด
ลาก่อน
นะพัด ไปนะพัด อย่าตามกู อย่าตามกู เราได้ศพคุณพีทมาหนึ่งอัตรา เราทำซอยจุกินในวันนี้แหละ
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วออกไปเอารังผึ้งสองอันนะ
โอเคนภัส
โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวรอขึ้นเดี๋ยวรอยานขึ้นแล้วเราวิ่งไปเลยนะครับรอไปนึงนะรอก่อนรอก่อน
โอเค
รอรอยานขึ้นสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยออกไป
ใจเย็นใจเย็น
มีสองอันอ่ะมีอันหนึ่งท้ายยานกับข้างๆยาน
โอ้ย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 ไปไปนะมาเก็บมาเก็บ
โอ้
ไม่ <laughs> โศกนาฏกรรม
<laughs>
ไอ้เสียงพึ่งไอ้เชี่ยเต้พึ่ง
ไอพีทไอพีท
เต้เข้ามาไปได้
ช่วยด้วย
เขาอยู่ไหน
ช่วยด้วย
เฮ้ยพัดบอกช่วยด้วยทางไหนวะข้างบนเหรอ
มันจะเหมือนจะเสียงจะเหมือนเสียงจะมาจากข้างบนนะเต้
ไอพีทเพื่อน
เฮ้ยเต้ ฮัลโหลเต้ดีปะฮัลโหลเต้ดีกูปะ
นี่กัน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 นี่
ไปดูกูขอเปลี่ยน
เฮ้ยไปหลังพีท อ่า ไอ้เหี้ยมีตัวฟาวเวอร์แมนพีท ไอพีทไอพีท ไม่รอดแล้ววะ ไปพี่ไปเอา reactor เลยเดี๋ยวกูยืนดูมันเอง ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย เอากูติด ไปเลยไปเลย ออกไปเลย ฮะ
Holy shit
เฮ้ยกูตกไอพีทกูตกไอพีท กูจมน้ำ
เฮ้ยแล้วบางคนดูดไอ้นภัส ไอ้นภัส ไปแล้วเฮียโดดข้างหน้าโดดข้างหน้าไปแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันบั๊กไอ้สัตว์
เว้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เสียงแม่งบุ๋มบุ๋มเฮ้ยพก กินเลยบุดูดูสกี
ไม่กลัว
ไม่ได้เป็นที่ไหน
กลัวนภัสเหงาไงกลัวนภัสเหงา
นภัสระวังนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยพาตะโคตรมึนเลย
คือใครๆก็ดูออกว่ามันเป็นเงาอ่ะ โอเค
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันเนี้ยลงไปดิลงไปดิพาลงไปดิ
เฮ้ย
อ้าวมีคนตายไปแล้ว
ไม่มันไอ้น
พี่โฟกเพื่อน
พูดกันดิ
ก็มึงอะมึงจะรีบโดดไปทำไมนภัส
เมื่อกี้
มันได้ยินเสียงนะพัด
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็มีคนหนึ่งไงไอ้เหี้ยรีบตกลงไปอีกอะ
ใครมันใครมันเยี่ยวใต้หยาดวะ
อย่า
หนีหนี
อาร์ตเอาเลเซอร์ชี้ไปดิ
ไม่ไม่แค่แค่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วิ่งวิ่งก็พอวิ่งก็พอวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
พี่โฟกมันขึ้นไปหาพี่แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ขึ้นมาเต้ขึ้น
โอ้โห
โลกอะไรเนี่ย
มา
ใหญ่เต็มเลยเฮ้ยอยู่ตรงกู เฮ้ยมันเต้นมันทีแบ็กใส่กูแล้วกูออกมาไม่ได้ช่วยด้วย นี่นะพัดมาดูกูโดนผูกคอเลยนะพัด
เอาเดี๋ยวพี่
กูโดนผูกคอนะมาดูมันเต้นดิ
We wish you a Merry Christmas.
Welcome home.
We wish you a Merry Christmas.
เงียบมีหมา ไอ้เนี้ยคือกูหมากันอยู่ในรถก็ร้องเพลงอะไรกันไม่รู้
ไอชิพีเลยพี่ร้องเพลงอ่ะ
อ่ะพอก่อนก็ได้
กูรู้แค่ว่าเราเราตายเพราะไอ้เหี้ยพีเลย
เอาเดพีทเพื่อน